ค่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรี ยังไม่อาบน้ำยาเย็บริมเพิ่ม หนึ่งร้อย บาท เก็บเงินปลายทางเพิ่ม ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นสนใจเบอร์หนึ่งกันเลยค่ะ ราย <laughs> รายดาวเรืองนะคะ นี่ค่ะสำหรับสามตะกอ เขียวแบบนี้ ไกด์แพทถ่ายทำแบบนี้ เพื่อให้คุณผู้ชมเห็นผ้าไหมใกล้ๆ ว่าถ้าเกิดว่าใส่แล้วมันจะสวยงามอย่างไร มีใจแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีใจแบบนี้สามารถไปตัดได้เป็นสีเขียวเหนียวซับลายดาวเรืองสำหรับ เบอร์หนึ่งนี้นะคะ เห็นไหม ดูความสวยงาม ของผ้าไหม ผืนนี้มีเชิงช้างค่ะ สนใจอย่าลืมทักกันมาได้เลยนะจ๊ะ เป็นเบอร์สองเขียวเหนียวซับแต่ว่าสีจะอ่อนกว่าเบอร์ที่หนึ่งนะคะ เป็นลายประยุกต์ไกด์แพทไม่แน่ใจลายนะคะ สีจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มีเจือยที่สวยงามนำไปจัด เสริมได้เลยค่ะสำหรับผืนนี้ เบอร์สองลายประยุกต์ไม่ทราบลายนะคะ มีเชิงบนเชิงล่างเหมือนกันเลยค่ะ ให้คุณผู้ชม ได้เห็นความสวยงาม นะคะ เมื่ออยู่ในตัวคนในตัวหุ่นจะสวยงามอลังการ เช่นนี้นะเออ เห็นไหมคะ นี่ค่ะไกด์แพทจะปล่อยนะคะ ว่า อยู่ในตัวคนหุ่นก็จะ สวยงามแบบนี้สำหรับ เบอร์สองจ้าร้อยเดือนมาอยู่บนผ้าไหม ละออจะนับจะน้อยจะนายผืนนี้ที่ไกด์แพทถ่ายทำแบบนี้เพราะว่าเขาจะมีช่วงที่เป็นเจือยขอบตรงนี้ค่ะ คุณผู้ชมก็สามารถไปเสริมตรงนี้ได้ก็เลยถ่ายทำสำหรับคลิปนี้เป็นแบบนี้เผื่อว่า บางผืนก็มีเจือยที่สวยงามให้คุณผู้ชมเห็นความสวยงามของผ้าไหมลายร้อย ดาว ร้อยดาวมาอยู่บนผ้าไหม ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งสิไปลิเกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นี่นะคะ ความสวยงามของเบอร์สาม ลายร้อยดาวค่ะ งามบองามบอ นี่นะคะ ความสวยงามของผ้าไหม ลายร้อยดาว ต่อไปเป็นเบอร์สี่ลายประตูวังค่ะไกด์แพทถ่ายทำแบบนี้เพื่อให้คุณผู้ชมรู้จักผ้าไหมทอสามตะกอค่ะ ข้างในจะสีซีดนี่คือสามตะกอ ข้างนอกจะสีเข้มนี่คือผ้าไหมสามตะกอนะคะ ถ้าสองตะกอจะด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันสี่ตะกอด้านหน้าด้านหลังเหมือนกัน เป็นประตูวังสำหรับเบอร์สี่ค่ะ นี่คือด้านไหนนะ นี่คือด้านนอกค่ะ นี่จะมีเจือยเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ เม็ดมะขามแต่ว่าถ่ายออกมาเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ ให้ดูนะคะ ค่ะ สวยงาม อลังการสำหรับลายประตูวังค่ะ